สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเลือกไพ่ขึ้นมา สิบสอง ใบเป็นตัวแทนของ สิบสอง ภพเรือนนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเองสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาเลือกไพ่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ ได้ไพ่มาแล้ว สิบสอง ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ใบแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวตนของคนวันพฤหัสค่ะ ในเดือนนี้เป็นยังไงคะถึงจะมีภาระค่ะที่เราต้องทำแต่ยังสู้ไหวยังสู้ได้นั่นเองนะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าเอออยู่เฉยๆมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะ ลองเริ่มต้นลองก้าวลองเลือกเดินหรือทำอะไรใหม่ๆดีกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆเนี่ยที่คุณรับผิดชอบอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะที่คุณทำอยู่นะคะ อันนี้หมายถึงคนที่ทำงานบริษัทก่อนนะ ก็ยังคงสามารถที่จะทำได้แต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคาดหวังเรื่องงานอ่ะเกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าให้องค์กรเนี่ยทำอย่างที่คุณคาดหวังหรือตั้งใจนะคะ บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าขึ้นมาว่าตัวคุณจะต้องดิ้นรนแล้วก็ทำด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะ ทีนี้สิ่งที่บอกไปเนี่ยเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของตัวตนเนี่ยในจังหวะนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่เราจะได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกชอบแล้วก็มีความสุขนะคะ ซึ่งนะคะก็ขึ้นมานะคะในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของเราครูขอขยายเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบ มันเห็นแววทางของความสำเร็จแล้วอะดูดีนะ แล้วก็ขึ้นมาว่าในเรื่องของการที่ทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีความคิดอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆทำได้ แต่ว่าจะมีคนที่มีความคิดทัศนคติเดียวกับคุณนะคะ ที่จะเข้ามาส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายฟังคลิปนี้อยู่ก็คือจะมีเพศตรงข้ามนี่แหละนะคะ เป็นผู้หญิงก็เหมือนกันก็จะเป็นผู้ชายเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือ ถือว่ายังมีในเรื่องของพลังกายพลังใจที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของคนที่อยากจะหางานใหม่นะขึ้นมางานเดิมอ่ะอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดนะคะส่วนคนที่อยากจะมองงานใหม่นะลองดูงานใหม่เพิ่มเติมเนี่ยถามว่าในช่วงจังหวะนี้ขึ้นมาดีไหมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเหมือนจะดีนะคะงานอาจจะได้รับการชักชวนจากคนรู้จักจากคนใกล้ตัวนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดคุณคิดนะคะที่จะเริ่มต้นเริ่มใหม่ตอนนี้โดยที่ไม่มีใครแนะนำมาอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนสายงานอะหรือทำอะไรใหม่ๆที่ไม่ใช่แบบเดิมนะคะที่ตัวเองทำอยู่หรือว่าเป็นความรู้เก่าๆที่เราแบบละทิ้งมานานนะคะแต่ดูแลถ้าเกิดจะให้ไพ่ชั่งน้ำหนัก ระหว่างเริ่มต้นงานใหม่นะคะกับอยู่ที่เดิมเนี่ยนะคะอยู่ที่เดิมดีกว่านะคะหางานได้ไหมหางานได้แต่กลายเป็นว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็เครียดสำหรับงานใหม่ที่คุณได้เริ่มต้นนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีไหมผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีค่ะแต่ว่าขึ้นมาว่าอาจจะไม่ค่อยได้มาช่วยเหลือคุณเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณมีหัวหน้างานอาจจะไม่ได้มา support ช่วยเหลือคุณคุณจะต้องหาทางด้วยตัวเองนอกจากเวลาที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ไหวจริงๆอ่ะต้องการหาทางออกต้องการหาทางแก้ไขจริงๆเขาถึงจะมาช่วยคุณนะคะส่วนในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะช่วงนี้ก็คือต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักคุณเหมือนเป็นเสาหลักอ่ะถ้าเกิดขาดคุณไปก็ทำอะไรไม่ได้คุณต้องคิดคุณต้องวางแผนอะไรอยู่ ด้วยตัวของคุณเองอ่ะนะคะแต่ว่า ถามว่าจะมีคนช่วยไหมเอาไหนดูซินะคะ ตำแหน่งนะคะในเรื่องของตำแหน่งปุตตะมิตรบริวารนะคะสหัชชะถ้าเกิดจะให้เลือกนะคนที่จะเข้ามาช่วยคุณในเดือนนี้หรือคุณสามารถที่จะไปปรึกษาใครได้เนี่ยมันขึ้นมาตกตำแหน่งเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนานนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักแล้วก็คือต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไปแบบนี้นะคะแต่ว่าพอถึงเวลาตอนที่คุณขอคำปรึกษาจากเขาเนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณไหมอันนี้เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคือดวงคนวันพฤหัสในเดือนนี้คนใกล้ตัวช่วยคุณไม่ได้ คนที่ไกลตัวคนที่อาจจะรู้จักแค่ผิวเผินแต่พอถึงเวลาคุณขอความช่วยเหลือคือเขาเต็มที่กับคุณนะคะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยศาสตร์ชาเองจะมีในเรื่องของตำแหน่งของการที่จะต้องติดต่อแปลว่าคนนี้ไม่ได้อยู่ใกล้คุณอาจจะต้องมีการโทรคุยนะคะหรือว่ามีการแชทมีการไลน์ผ่านผ่านเพื่อที่จะปรึกษานะทีนี้ตำแหน่งเรื่องเพื่อนเนี่ย ไม่เสียนะคะช่วงนี้คุณก็เริ่มเปิดใจนะคุยกับคนอื่นมากขึ้นมาไม่ได้หมายถึงว่าคุยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบนั้นนะแต่หมายถึงว่าการที่จะมีสังคมใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามานะคุณก็เปิดรับมากขึ้นจากเดิมเนี่ยคนวันพฤหัสเองเนี่ยจะอยากอยู่กับตัวเองอย่างเดียวนะคะแต่ว่าในเดือนนี้คุณเปิดโลกกว้างมากขึ้นมีความรู้สึกกระตือรือร้นกับการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมากขึ้น ส่วนในเรื่องของตำแหน่งการเงินค่ะเอาละสิขึ้นมาเครียดอีกแล้วนะเครียดอะไรนักหนาจ๊ะนะคะตำแหน่งการเงินดูหมองหม่นจังเลยนะคิดถึงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็ตอนนี้พอคิดถึงเรื่องเงินนะคุณจะไม่ได้คิดแค่แบบเดือนนี้จะเป็นยังไงคุณมองไปถึงอนาคตเลยว่าเอ๊ะแล้วอนาคตมันจะรอดหรือเปล่ามันจะเป็นแบบไหน อ่ะสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงสุดท้ายมันก็จะรอดนะขึ้นมาอย่าวิตกกังวลไปค่ะคนเราเวลาตอนที่อยู่เนี่ยอย่างที่บอกไปอะว่าเราควรอยู่กับปัจจุบันมองไกลไปบางทีมันก็ทุกข์เริ่มต้นทำอะไรให้มันดีตั้งแต่วันนี้วันข้างหน้ามันก็จะต้องดีแน่นอนนะคะส่วนอดีตอะไรก็แล้วแต่ที่มันแย่ๆก็ถือว่าเป็นความทรงจำถือว่าเป็นบทเรียนของเรานะคะแต่คุณจะผ่านไปได้ไหมคุณจะผ่านไปได้นะคะ แล้วเงินมันจะหมดไปกับอะไรบ้างนะคะอ่า เงินจะหมดกับอะไรความอยากได้อยากมีความโลภนะคะการยับยั้งชั่งใจของตัวเองไม่ได้นั่นเองบางทีคิดแล้วก็แบบเอ๊ะอยากจะได้อันนี้จังเลยสไลด์ไปสไลด์มาเลือกลงตะกร้าละนะคะเตรียมช้อปปิ้งละแล้วก็เอ๊ะจะเอาหรือไม่เอาดีสุดท้ายเป็นไงคะแพ้ใจตัวเองค่ะเลือกไปซะเลยนะตามใจตัวเองไปซะงั้นนะแล้วก็พอกดนะคะอ่ากดช้อปปิ้งไปปุ๊บกดจ่ายเงินไปปุ๊บเพิ่งไงคะเพิ่งคิดได้ว่าเอ๊ะฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฉันก็ตึงเหมือนกันนะนะคะแต่ว่าการเงินของคุณไม่ได้มีใครมาขอความช่วยเหลือนะคุณจะยืนหยัดคุณจะทำได้ด้วยตัวเองส่วนในเรื่องของตำแหน่งพันธุสิ่งที่ต้องระวังตำแหน่งญาติพี่น้องนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงมีเกณฑ์ที่เจ็บป่วยนะคะคุณอาจจะต้องมีการไปเดินทางไปหาท่านไปไปเยี่ยมเยียนนะคะอันนี้คือขึ้นมาส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยดีแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะขึ้นมานะคะไอ้คำว่าเปลี่ยนแปลงนี้หมายถึงอะไรนะคะจะเกี่ยวกับในเรื่องของพื้นบ้านนะคะเพราะว่าขึ้นมาเห็นไหมคะรูปผู้หญิงล้มลงไปเนี่ยมันเกี่ยวกับบริเวณพื้นนะก็ต้องดูว่าพื้นตรงไหนมีการแตกร้าวหรือว่ามีอะไรที่มันชำรุดเสียหายก็ทำเพิ่มเติมขึ้นไปนะคะส่วนอย่างอื่นเพิ่มเติมดีไหมพลังงานของที่บ้านดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่อยู่อาศัยดีนะคะส่วนในเรื่องอื่นๆนะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีความคิด ที่อยากจะปรับนะคะอยากจะปรับมุมอยากจะเปลี่ยนแปลงอันนี้ดีหมดเลยนะคะไพ่เนี่ยขึ้นมาว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเคลื่อนไหวมีการจัดใหม่มีการทำใหม่คือดีทั้งหมดนะคะไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นสีอะไรแบบไหนยังไงคือขอแค่ทำความสะอาดนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะหยิบจับสิ่งของย้ายที่ไปบ้างให้มันเป็นระเบียบนะคะเรียบร้อยมากขึ้นแค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะนะพูดถึงในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะขึ้นมาบุตรหลานบริวารดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงสัตว์นะขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรคะนะคะในเรื่องของสัตว์ของคุณก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคนไม่ได้เลี้ยงสัตว์ไม่รู้นะนะคะรักเหมือนลูกเลยครูเนี่ยมีแมวอยู่โอ้โหรักมากแทบจะถวายชีวิตให้เลยเป็นทาสแมวของแท้นะคะบางคนก็เป็นทาสหมาทาสแมวอ่ะแล้วแต่เลยแต่ว่าขึ้นมาว่าก็คือในเรื่องของตัวตนน่ะนะคะในเรื่องของบริวารของคุณน่ะควบคุมได้รวมถึงคนที่มีในเรื่องของลูกน้องเข้ามาด้วยนะลูกน้องก็จะเชื่อฟังคุณถึงแม้เขาอาจจะมีการดื้อดึงไปบ้างไม่ฟังบ้างแต่ว่าสุดท้ายเขาคิดไม่ดีกับคุณไหมหรือเขาไม่พอใจคุณไหมไม่ใช่นะแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องใจเย็นหน่อยในการที่แบบจะแนะนำเขานะคะเพราะว่าบางทีคุณจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับแนะนำเร็วอะอ่านะคะคิดด้วยตัวเองอะคิดช้าแต่พอไปแนะนำคนอื่นแนะนำเร็วมันเลยทำให้บางครั้งคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณสื่อนะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งอริค่ะ ตำแหน่งอลินะขึ้นมานะคะตำแหน่งอลิวินาศนะเป็นไพ่คู่นะคะสำหรับคนมีคู่ระวังไว้เลยจ้ะนะคะคู่ของคุณในเดือนนี้นะคะจะค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจเห็นไหมคะนะเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณขัดใจนิดนึงเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกอึดอัดใจแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจนะคะมีอาการขี้งอนเกิดขึ้นนะคะแต่คุณแคร์ไหมคุณไม่แคร์เอออยากงอนก็งอนไปฉันจะหาเงินนะเป็นแบบนั้นไปอีกนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าขึ้นมาความสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้คุณโฟกัสแต่เงินนะคะไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันเท่าไหร่นะคะทีนี้คนโสด คนโสดเป็นยังไงนะคะคนโสดลุยไฟเลยเหรอนะขึ้นมาเป็นแบบนี้ว่าอะไรมีเกณฑ์ที่จะไปชอบค่ะกับคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงทำให้คุณจะต้องพยายามคือต้องเป็นคนฝ่ายตามจีบเขาอะนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์จะลงเอยเป็นแบบไหนขึ้นมาเป็นแบบนี้คือต้องอาศัยระยะเวลาจริงๆต้องรอคอยต้องอดทนจริงๆนะคะไม่ได้ขึ้นมาว่าสำเร็จนะแต่ว่าขึ้นมาว่าคุณจะต้องรอคอยแต่ว่าถ้าเกิดคุณรอคอยได้มันดีขึ้นตามลำดับไหนมันดีขึ้นตามลำดับนะคะส่วนต่อมาค่ะนะคะตำแหน่งสุขภาพนะคะขึ้นมาค่ะสุขภาพนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้ระวังอะไรคะการนอนหลับเหมือนเดิมเลยคิดเยอะอะนะคะคิดเยอะคิดมากนะคะเวลาทั่วไปไม่ค่อยคิดแต่เวลานอนปุ๊บอาจจะมีเรื่องฟุ้งซ่านเรื่องคิดวิตกกังวลนะคะขึ้นมานะคะอันนี้มันเลยทำให้คุณอาจจะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางถ้าเกิดใครที่มีเกณฑ์การเดินทางไกลในเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเดินทางไปด้วยงานหรือว่าการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีหมดเลยส่งเสริมคุณหมดเลยนะคะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีทีนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซิกับสิ่งที่คุณจะต้องทำเสริม ขึ้นมาเป็นบ้านเลยนะทำบุญกับที่อยู่อาศัยค่ะดีที่สุดนะคะแล้วก็ขึ้นมาท่านก็ช่วยปกปักรักษาหนุนดวงคุณอยู่ด้วยส่วนในเรื่องของการทำบุญนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องขององค์กรต่างๆนะคะเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับสตรีอันนี้คือได้หมดนะเป็นการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ และก็สุดท้ายแล้วจ้านะตำแหน่งลาภะขึ้นมาโอ้โหตำแหน่งลาภะขึ้นมาดีมากๆเลยนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงนะคะอันนี้คือส่งเสริมคุณหมดเลยเลขนะคะจะได้จากไหนนะขึ้นมาอาจจะแบบได้มาฟุกๆไม่ไม่ได้แบบเป็นเลขที่เราชอบอ่ะอาจจะมีคนมาพูดนะเพื่อนของคุณเนี่ยอาจจะมาบอกคุณแล้วคุณก็สนใจแต่ถ้าเกิดจากหน้าไพ่นะขึ้นมานะครูดูเลขสิสองเจ็ดหกศูนย์นะคะสองเจ็ดหกศูนย์ลองไปเล่นดูลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะคะก็จบไปแล้วสำหรับการทำนายทั้งหมดของคนวันพฤหัสนะคะถ้าเกิดใครอยากติดตามครูเพิ่มเติมติดตามได้จากที่เพจก็ได้ TikTok ก็ได้ Pink Angel Code หรือว่าครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะคะแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ